สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม อยู่ผมปุ้ยโดรนเกษตรนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็ เป็นช่วงที่ งานโดรน คิวแน่นนะครับ งานเยอะนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ผมต้อง มีสมาธิอยู่กับโดรนนะครับนะเลยไม่แล้วก็งานเร่งด้วยนะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสดีนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมแปลงนาของผมเองนะครับ ก็แปลงนี้ก็เนื้อที่อยู่ 18 ไร่นะครับ ตอนนี้ผมหว่านรอบ 2 ไปแล้วนะครับ มาดูผลงานการหว่านนะครับ ซึ่งผมใช้โดรนของผมเองนี่แหละหว่านนะครับ ก็อันนี้เป็นข้าวจีนนะครับ อายุ 85 วันนะครับ หว่านได้ประมาณ อาทิตย์ กว่าๆแล้วนะครับ หว่านมันตั้งแต่วัน 18 นะครับ 18 18 19 20 21 22 23 24 25 ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็เนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังขึ้น หน่อแรงดีมากนะครับ ข้าวจีนนะครับ ก็จะมีตรงนี้ที่มัน เขาดันมาถมนะครับ มันจะแฉะหน่อยขึ้นช้าหน่อยแต่ก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้วเริ่มแทงขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าขี้เลนมันลึกนะครับ เม็ดมันจมลึก น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ช่วงนี้ ฝนไม่ตก ก็ สภาพ การทำเละทำเทือกก็ แจ๋วเลยนะครับ ขอบคุณนะครับน้าเสมนะครับ นี่ทีมงาน มาปั่นให้นะครับ ก็เกี่ยวเสร็จก็สูบน้ำใส่แล้วก็ปั่นเลยนะครับ ทำเทือกได้ดีมากนะครับ ข้าวขึ้นเสมอเลยนะครับ ใช้โดรน นะครับผมก็ มาทดลองของตัวเองนะครับ หว่านไปไร่ละ3ถังนะครับ ข้าวจีน นะครับ ถามว่าถี่ไหม ก็ ในระดับหนึ่งนะครับ3ถังนะครับ คือเป็นข้าวอายุสั้นนะครับ ผมต้องการที่จะได้ต้นที่เยอะนะครับ เพราะข้าวจีนนะครับ จะไม่ค่อยแตกกอเหมือนข้าวที่อายุหนักๆนะครับ เหมือนพวกเบอร์20เหมือนพวก85เหมือนพวกพิษโลกนะครับเหมือนพวก79นะครับ คือผมต้องการต้นให้เยอะไว้ก่อนนะครับ นี่ ก็ขึ้นเสมอดีจังเลยนะครับ ตรงนี้ก็ที่ขี้เลนลึกๆก็เริ่มขึ้นเริ่มแตกละเห็นละนะครับ นะ ขึ้นเขียว อาจจะมีตรงนี้นะฮะ ริมคันนานะครับมันจะเป็น พวกเศษฟางเศษขี้รีบนะครับน้ำมันจะมากองตรงนี้นะครับหว่านไปแล้วเมล็ดมันเขาจะ เขาเรียกว่าเมล็ดมันไม่ลงไม่ถึงดินนะครับไม่ขึ้นไม่เป็นไรปล่อยนะครับ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับนี่กำลังขึ้นเลย ขึ้น เขียวแล้วครับ อีกสักอาทิตย์นึง ผมจะมาดูอีกรอบนึงนะครับว่าจะพอหว่านปุ๋ยไหมนะครับ อันนี้คุมเลนนะครับคุมเลนไปเรียบร้อย ข้าวจีนนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับก็คือผมก็ติดตามพี่ท่านหนึ่งใน TikTok นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สั่งแกนะผมสั่ง ของ น้องเจมให้เอามาให้นะครับ ก็ขอบคุณน้องเจมนะครับผมสั่งข้าวปลูกเขาตลอดเลยนะครับถ้าเป็นเขต แปลงนาของผมเนี่ย ผมสั่งมา2เที่ยวแล้วรอบแรกเป็นเบอร์20นะครับรอบ2เป็นข้าวจีนนะครับก็ถือว่าหน่อแรงมากนะครับ ขึ้นแบบ ขึ้นดีมากเลยนะครับ นะที่ตรงที่มันเป็น แฉะน้ำก็เริ่มแห้งนะครับเริ่มแทงขึ้นละนะครับเริ่ม เห็นขึ้นละเดี๋ยวถ้ามันไม่ขึ้นยังไงปุ๊บเราก็ ไปเอาตรงทีมา ปักเสริมได้นะครับซ่อมได้ ไปละ3ถังนะครับเดี๋ยวมาดูว่า อีกอาทิตย์นึงจะหนาขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าหนาอยู่นะ3ถังนะครับ นี่อย่างนี้เริ่มแตกขึ้นละนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ที่ขังน้ำหน่อยนะครับ แต่น้าเขาก็ พยายามปรับน้าให้ผมเสมอดีจังเลยนะครับทำเทือกได้ดีมากนะครับ ไม่มีเป็นก้อนโผล่เพเลยครับเรียบมากนะครับ คือปั่น1วัน แล้วก็ลูบวันเดียวเสร็จเลยนะครับ ดันปรับนาด้วยนะครับ อยู่ที่ไร่ละ750 บาทนะครับ ทำเทือก สุดยอดเลยนะครับ รถไถ3คันนะครับทีมงาน ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี่ ครับ วันนี้เริ่มเห็นเยอะละ ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ มันก็เริ่มแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นแปลงนาของผมเองนะครับผมก็หว่าน ใช้โดรนหว่านเป็นครั้งแรกนะครับนี่ที่ผมหว่านนะครับผมก็ งมๆดูนะครับดูตัวอย่างใน TikTok บ้างนะครับ ว่าเขาปรับยังไงนะครับ ตั้งค่ายังไงนะครับแล้วก็อาศัยหน้างานเป็นหลักด้วยนะครับ คือเรา ทุกอย่างมันไม่ตายตัวนะครับนะ เราต้องอาศัยหน้างานแล้ว และการสังเกต นะครับ การเข้าใจโดรนด้วยนะครับ นี่นะครับพยายามศึกษาตลอดผมนะครับ ในการใช้โดรนนะครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงมาอัปเดตกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับอายุ ประมาณอีกสัก 15-16 วันนะครับถ้าเขาสูงกว่านี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยละนะครับ ให้เขาต้นสูงกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะดึงน้ำใส่ นะครับคุมให้หมดเลยนะครับคุมหญ้าด้วยนะครับ เผื่ออันไหนที่เรามันหญ้ามันยังไม่ขึ้นที่เราคุมไปมันขึ้นทีหลังแล้วก็ใช้น้ำคุมไปอีกทีนะครับ ถ้ามันไม่มากไม่น้อยก็ปล่อยนะครับไม่ต้องไปเก็บ กำลังสวยเลยครับมองไป นะ สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับในการหว่านข้าวนะครับ เป็นนาหว่านตมนะครับ โดยการใช้โดรนหว่านนะครับผมจะหว่านอยู่ที่ ไร่ละ80 บาทนะครับ นี่ ก่อนที่เราจะไปรับจ้างเขานะครับ อย่างปุ๋ยผมได้โดรนมาผมก็เอามาทดลองของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าของเราดีของคนอื่นก็ต้องดีนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากของเราเองนะครับ คือออกโดรนมาเนี่ยมาใช้ของเราด้วยนะครับใช้ของญาติของพี่ของน้องนะครับ ที่เหลือที่เรารับจ้างก็เป็นผลพลอยได้ไปนะครับนะ เราอาชีพทำนานะครับ อาชีพทำนามันก็ต้องศึกษาตลอดนะครับเราอย่าไป จมปักกับความคิดเดิมๆนะครับ เราต้องเปิด นะครับว่าเปิด มุมมองใหม่ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวมันมีหลายสายพันธุ์นะครับพื้นที่นาเราเหมาะ สำหรับที่จะหว่านแบบไหนดูน้ำดูท่านะครับข้าว เราจะใส่พันธุ์อะไรนะครับข้าวมันล้มหรือมันอะไรมันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ ค่อยๆศึกษาแล้วก็เปิดรับนะครับผมจะเปิดรับผมจะ ศึกษาจาก ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกอย่างนะครับผมจะ เข้าไปศึกษาถามพี่เขาตลอดนะครับที่เขาทำมาใน แล้วเขามาเผยแผ่ให้เราแล้วก็ศึกษาเอานะครับแล้วก็มาปรับใช้ให้เข้ากับ แปลงนาของเรานะครับนี่ก็เป็น แปลงนาของผมนะครับแล้วก็เป็นแปลงถามว่าแปลงทดลองไหมเป็นแปลงทดลองด้วยนะครับผมเพิ่งมาทำนาได้ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับเมื่อก่อนก็ที่จริงผมก็ทำมากับพ่อมาตลอดนะครับ แต่ปีนี้คือลงแรงเองนะครับ ลงแรงเองหว่านเองหว่านปุ๋ยเอง ฉีดยาเองนะครับแต่เรื่องน้ำผมจะให้พ่อเป็นคนมา ดูแลให้นะครับให้สูบน้ำมาติดเครื่องแล้วก็ดูน้ำให้เพราะว่าผมจะต้องไปบินโดรนนะครับ ไปรับจ้าง นะ ก็ถ้ามีเวลาก็จะ มาดูเองบ้างนะครับ ข้าวจีนนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ส่วนท่านใดนะครับสอบถามเรื่องโดรนนะครับ เรื่องเทคนิคต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าผมหว่านผมปรับตั้งค่ายังไงนะครับ ทุกอย่างไม่ตายตัวนะครับแต่ที่พี่ที่เขาสอนอยู่ก็มีเยอะแยะนะครับใน TikTok นะครับใน TikTok หรือ YouTube เข้าไปดูได้เลยนะครับไปค้นคว้าได้นะครับสำหรับใครที่ใช้โดรนอยู่ นะครับ นี่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ